แม่น้องพิมย์สาปแช่งให้เวรกรรมจัดการหลังทอยทอย พลั้งมือแทงลูกสาวคนเล็กของตระกูล เรียกว่ากลายเป็นข่าวช็อกในโลกโซเชียล หลังเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปรวบตัวนายธนภัทรหรือทอยทอย หลังลงมือก่อเหตุกับแฟนสาวจนเสียชีวิตณห้องพัก ซึ่งล่าสุดคุณแม่ของน้องพิมก็ได้พลั้งปากสาปแช่งให้เวรกรรมจัดการหลังทอยทอย พลั้งมือแทงลูกสาวคนเล็ก โดยงานนี้นางบุญญาณัฐเอี่ยมสะอาดหรือคุณแม่น้องพิมได้เดินทางมายังบ้านลูกสาว เพื่อเข้าไปเก็บของภายในบ้าน และเมื่อเสร็จธุระคุณแม่ก็กล่าวถึงทอยทอย ว่าเหตุการณ์นี้ขึ้นอยู่กับเวรกรรม ให้เวรกรรมเป็นตัวตัดสิน ไม่รู้จะพูดอะไรกับลูกสาว เพราะคงไม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว อีกทั้งญาติผู้เสียชีวิตได้กล่าว ขณะนี้ครอบครัวกำลังเตรียมตัวไปงานศพเพราะว่าครอบครัวของตนอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นห่วงคุณแม่พี่พิมพ์ด้วย เพราะมีลูกสาว3คน พี่พิมพ์เป็นคนสุดท้อง เขารักและเป็นห่วงพี่พิมพ์มากๆ เจอเหตุการณ์แบบนี้ยิ่งเป็นห่วง สุดท้ายคงอยากบอกพี่พิมพ์ ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรอีกแล้ว น่าจะเจ็บมาพอแล้ว ขอให้โลกที่พี่กำลังไปเจอ เป็นโลกที่มีความสุขมากกว่านี้ ส่วนผู้กระทำขอให้ชดใช้ในส่วนที่ทำ ขอให้เขาได้รับในสิ่งที่ทำทุกอย่าง นั่นเองล่ะค่ะ